อันนี้คือวิวนะคะ วิวที่ยังไม่มีนานะคะ ถ้ามีนานี่ โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอดค่ะ สุดยอด สวยมาก สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห ผม คือเราไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะ คือแป้งไม่มีเวลาทำคลิปเลยอะ แต่ที่จริงก็มีเวลาแหละ เออ แต่มันก็ขี้เกียจทำบ้าง วันนี้ก็จะพามาดูนะคะ ที่ป่าบงเปียงยังไม่ได้ทำนานะคะ ว่า <coughs> จะเป็นยังไงนะพาไปพูดอะไรวะ นี่สวยไหมดอยถนน ท้องฟ้าก็สวยแจ่มใสเลย อืม อืม ทุกคน วิวนี้ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่าบ้านเนี้ยเพิ่มเติมคือเขาทำกว้างขึ้นนะ โอ้โห ดอยถนน มีแต่ป่า อือหือ ดวงอาทิตย์ตกสวยมาก นี่ข้าวไร่ของเราทุกคน ข้าวไร่ที่แป้งปลูกวันนั้นออกแล้ว นี่ ถึงนี่แล้ว ถามว่าเอาน้ำมาจากไหน เอาน้ำมาจากนู่นเลย นี่ นี่ อันนี้ตอนที่ยังไม่ได้ทำนานะคะ เห็น เอ่อ เขาทำโฮมสเตย์เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ ดอยถนนค่ะ นี่ นี่ แป้งจะพามาดูกล้า กล้านะคะ ที่ ที่หว่านวันนั้น โอ้โห ถึงนี่แล้วเนี่ย กี่เซนแล้วเนี่ย คือเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้คำว่ากี่เซนกี่เซนนะคะ น่าจะ น่าจะ สองสามมั้ง สองหรือเปล่า นี่เราก็จะมีต้นกล้านะคะ ต้นกล้าสามแปลงนะคะ สามแปลงสำหรับนางขั้นบันไดตรงนี้นะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายนานะคะ เพราะว่ายังไม่มีน้ำเลยอันนี้ตอนยังไม่ได้ทำนานะคะ ยังไม่ทำนาน่ะ นาก็จะมีสีที่แบบมันคล้ำๆสีน้ำตาลนะคะ แต่ถ้าสวยไหมมันก็สวยนะ ก็สวยในอีกแบบหนึ่งเนี่ย นี่ก็ดวงอาทิตย์ตกนะคะทุกคน ก็ถ้าจะสวยนะคะ ก็คือกรกฎาจนถึงเดือนตุลานะคะ ที่นี่ก็จะเขียวขจีหมดเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เดินเดินเดิน อืมสวยงามพระรามแปด โอ้โหท้องฟ้าสวยมาก I love you เลย อืม แต่ก็คิดถึงลูกค้านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังเปิดรับนักท่องเที่ยวไม่ได้นะคะ ก็ต้องอยู่แบบนี้กันไปนะคะ ก็แบบมาเปลี่ยนตรงนี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเงียบมากๆเลยนะคะ โอ้ทุกคนวันนี้ท้องฟ้าแตกด้วยนะ สวยมากเลยโคตรสวยอ่ะจะพามาดูนะคะ โอ้ยังไม่ได้ตก อันนี้หนูจะพามาดูนะคะ ที่ว่างๆตรงนู้นน่ะ เห็นไหมคะ ที่มันเหมือน เหมือนกระมังเหมือนอ่างนะคะ ตรงนั้นคืออำเภอแม่แจ่มนะคะ นี่ตรงนี้เลยค่ะอำเภอแม่แจ่มนะคะ ค่ะก็จะพามาชมบ้านน้อยๆ กระท่อมน้อยๆหลังนี้นะคะ โอ้ ดอกมงดอกไม้ ไม่มีใครอยู่เลยสักคน เราก็อยู่คนเดียว เราก็จะพาทุกคนมาดูบ้านหลังนี้กันนะคะ โอ้เขาทำไม่เสร็จอะ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ไปดูกันนะ โอ้ อือหือ ฤดูหนาวนี่คนแบบอบอุ่นนะคะ ใครมาวางดอกไม้ตรงนู้น โอ้ย ดอกไม้มาเข้ามาเองนะทุกคน <laughs> นี่ไม่มีใครใส่นะมาเข้ามาเอง นี่หน้าบ้าน ออกไปจากบ้านก็ นี่เลย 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 นี่ ก็จะเห็นดวงอาทิตย์ตก แล้วก็จะเห็น เอ่อ ดอยถนน แล้วก็จะเห็นนางข้ามบันไดที่เป็นขั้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 นนะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมา มาดูแค่นี้นะคะ ช่วงที่เขา เอ่อ ก่อนที่เขาทำนานะคะ เดี๋ยวถ้าเขาดำนา เดี๋ยวก็จะถ่ายให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ถามว่าคลิปนี้มีสาระไหม ก็ไม่เชิงนะ <laughs> หนูไม่มีอะไรทำอ่ะ หนูก็เลยมาถ่ายคลิปเล่นๆให้กับทุกคนดู หนูไม่ได้มีเจตนาอะไรนะ แค่หนูว่าง หนูว่างเกินอะ ช่วงนี้หนูไม่ได้ทำอะไร หนูก็เลยถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูแค่นั้นเอง <laughs> ลงไปก็ไม่ค่อยมีคนดูหรอก แต่ก็อย่าลง เผื่อมีคนอยากจะดู อยากจะดูเราพูดภาษาไทยไม่ชัด <laughs> ไปนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครที่มาดูก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ